สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้มาทดสอบแบตเตอรี่รุ่นนี้ครับ มี BMS ป้องกันในตัวครับ ใช้กับแสงโซลาร์เซลล์และ บอร์ดแยกแบบนี้ครับ บอร์ดเก่าตัวนี้เสียครับ
ชาร์จไฟไม่เข้าครับ
เลยมาใส่บอร์ดแยกแบบนี้ครับ
พระอาทิตย์ดับก็จะเปิดเองครับ
จนตอนนี้ เวลานี้ครับ 6 ทุ่ม 2 นาทีแล้วครับ
น่าจะฟ้ามืดประมาณทุ่มหนึ่งก็ติดแล้วครับ
นี่ครับ ยังสว่างจ้าเลยครับ ก็ทนดีเหมือนกันครับแบตรุ่นนี้ครับ เดี๋ยวผมจะเปิดไว้ว่า เขาจะดับกี่ทุ่มหรือถึงสว่าง
ฟ้ามืดเมื่อไหร่เขาก็จะติดครับ
จนป่านนี้ยังสว่างอยู่เลยครับ สว่างมากเลยครับ
แอปน้ำเงินกับแอปส้มมีขายครับรุ่นนี้ครับแหมสองสีนี้กำลังมาแรงแต่ไม่ใช่พรรคการเมืองครับเป็นแอปขายสินค้าครับ ถ้ากดแล้วกระพริบ2ครั้งแบบนี้แสดงว่าสว่างสุดแล้วครับเขาจะเตือนครับ
ลดแสงครับ ตัวนี้เป็นตัวลดเพิ่มแสงนี่ลดแสงครับ Y W นี่คือเพิ่มครับ แต่ถ้าเราเลือกเร็วก็ตัวบนตัวล่างนี้ครับ ถ้ากดนี่ก็สว่างเลยครับ นี่ครับ ลดก็ตัวนี้ครับ ถ้าลดหลายสเต็ปก็คือตัวนี้ครับบวกลบได้ละเอียดครับ นี่ครับ จะสว่างน้อยลงครับ
ก็จะประหยัดพลังงานครับ
จนกระพริบแบบนี้ครับ
สว่างน้อยสุดครับ
นี่ครับ นี่ก็จะสว่างขึ้นครับกดตัวนี้ W นี่ครับ
ปรับแสงบวกลบได้ประมาณ10ระดับครับ
สว่างสุด
สว่างสุดจะกระพริบ2ครั้งครับ
สว่างได้ถึง10ระดับครับ
ถ้าบอร์ดเดิมเสียสั่งมาต่อใช้งานแทนได้ครับ
ตัวนี้ครับ ถ้ากด2ปุ่มนี้ก็ จะเร็วครับกดปุ๊บเขาจะ drop ลงครับ กดตัวบนนี้ก็ สว่าง
3ปุ่มล่างนี้น่าจะตั้งเวลาเป็นชั่วโมงครับ
อย่างนี้ครับ ก็ใช้ดีครับ บอร์ดตัวนี้ให้รีโมทมาด้วยครับ บอร์ดแยกตัวนี้ครับ
หลังจากเมื่อคืนทดสอบแบต ตัวนี้แบตใหม่ครับ มี BMS ในตัวครับ และบอร์ดแยกตัวนี้ครับ ที่ต่อแทนบอร์ดเดิมตัวนี้ครับ หลอดเก่าครับ ใช้บอร์ดใหม่ตัวนี้ครับ เมื่อคืนเปิดทิ้งไว้ ได้ถึงประมาณตี 3ครับ ดับ ตี 3ดับครับ เปิดทิ้งไว้เมื่อคืน ตอนนี้เช้าเขาก็ชาร์จนี้ครับ ชาร์จแบตเข้าใหม่ครับ นี่ครับ ไฟสีแดงก็พริบอยู่ครับ กำลังชาร์จอยู่ครับ แผงก็อยู่ข้างนอกครับ
พอได้แนวทางการใช้งานครับ เช่นเคยครับเพื่อนๆ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจครับ คลิปนี้สวัสดีครับ